แม่แม่ค่ะเดี๋ยวกินเลยค่ะป้า ให้น้ำมนต์ค่ะชอบสตรอเบอรี่ค่ะ ใจบ่ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแต๋นชาแนลแล้วก็มนต์โอมชาแนลเราก่อนเราจะกลับที่พักนะคะทุกคน โอ้
เอ้าต้นโหระพาตัวนี้
หน้าแบบนี้เลย
ต้นโหระพาตัวนี้
เลื่อมตาเลยป่ะลุงดูสปริงเกอร์เขาก่อน ดูดอกพอดี ไม่ใช่ที่เราปลูกคนละดอกนะสีม่วงปีที่แล้วเนี่ย
น่ะเห็นบ่ นั่นน่ะ คนเขาอยากถ่ายเขาไปแล้วน่ะ
สร้างว่าอะไรเขาเป็นของน้ำ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนต์โอม Channel ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ ไร่สตรอเบอรี่นะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับคุณผู้ชม
อะไรของจริง พี่น้ำดูเขาให้เราถ่ายรูปได้ ดอกอะไรสวยจังมันชื่ออะไรเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมเสื้อพาไปนะฮะ จะรีวิวอะไรกันแน่นะฮะ เสาสัญญาณ ดูดอกไม้ แล้วก็สวนสตรอเบอรี่
เอ๊ะใบข้างล่างเหมือนใบนางรักเลยนะ เดี๋ยวพี่ก็ฟ้อง
ซื้อ
ด้วย
มันมีผึ้งนะมันมีผึ้งนะน่ะ
อ๋อมีผึ้งเต็มไปหมดนะระวัง
ลองนะมันมีผึ้งนะ
เต็มเลยเนี่ยผึ้งอ่ะ
ซื้อไปปลูกนาบ่นี่
ฮะ
ซื้อไปปลูกนาบ่
สตรอเบอรี่นะบอก
แมน
หน้าสตรอเบอรี่หลายประเดี๋ยวที่ซื้อมาปลูกอยู่บอก
เอาต้นเดียวพอนะ
แค่ข้อสตรอเบอรี่ก็น่ากันนะ
อันนั้นมันสตอ
เดินดูกล้องให้หน่อยนะเราจะไปเดิน
เสือมันมีแมลงอะไรไม่รู้อยู่ข้างใน มันเป็นผึ้งหรือมันเป็นอะไรเสือนี่
อ๋อไอ้นั่นไงเจ้ยแมงอะไรนะ
แมงมิมแมงมิม
มันบ่นิ่มแล้วผึ้งนี่แล้ว
ผึ้งแท้ๆบ่
ผึ้งแท้ๆนี่ละ
โอ้ทุกคน เราแอบถ่ายเราแอบถ่าย นี่โอ้ทำไมดอกหัวไก่ของเขาต้นสูงมากเลยนะพ่อก็ต้นเตี้ยๆถึงพ่อซื้อไปนะ
อหย่าง
ต้นหัวไก่นี่แม่
เอามันคนละพันเนาะ
แม่นบอก
มันมีสีแดงกับสีชมพูเด้
ว่าซื้อไปต้นน้อยเลยโอ้ทุกคน จักแสงบ่แสงจักเห็นแสงบ่เห็นแสงนี่ เอาไม่ซื้อแล้วคือให้กันถือว่ะ ฮะ
โอ้เขามีที่นั่งถ่ายรูปกัน
เข้าไปใกล้ไม่ได้แมงผึ้งเต็มเลยทุกคน
ไปก่อนนะ ไปนั่งถ่ายรูปอยู่ตรงนู้น
โอ้
สตอเต็มรถ
ทางเดินอยู่ตรงนี้
เสื้อ เอากระเป๋าเสื้อถ่ายรูป
เฮ้ย นี่
เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
ใช่ไหมที่ซื้อมามันไม่ถือเราหรือ มาเอาเลยนี่ มาเอาเลย เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะทุกคน ฟังไม่นะ ยังไป
มาแต่ไหนกัน มาแต่ไหน
อ้าวเจอลิงเจอลิง เห็นลิงอยู่ข้างบนไหม
เที่ยวมาทำรายการไม่ทันนะทุกคน นี่เห็นใครอยู่ข้างบนไหมนี่นี่นี่เนี่ย ทางนี้นี่ นี่ นี่ ดอกม่วงดอกอะไรนะเขาเรียกอ่ะ มันแมงผึ้งเยอะมากเลย
อันนี้เราไม่เคยปลูกหรอป้า
ฮะ
เหมือนที่สวนเราไหม
เหมือนกันหรือเปล่า
แบบเนี้ย
เดี๋ยวก็เป็นนางแบบ
อันนี้คือไอ อันนี้ต้นอะไรนะเราเคยปลูกเนาะแต่มันดอกไม่ใหญ่ขนาดนี้ไง
มีนางแบบข้างป่า สวยมากเลย
วิ่งงามขนาดดอกไม้ไหม
โอ้โหระหว่างคนกับดอกไม้ใครงามคะ FC
อันนี้ดอกสร้อยไก่แต่ว่าดอกมันใหญ่กว่าที่เราเคยปลูกเนาะ
ถ้าคนงามกด 1 ถ้าดอกไม้งามกด2นะคะ
ข้างหลังเป็นทุ่งนาด้วย
ข้างหลังเป็นวิวทุ่งนา โอ้โหขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า
โอ้ขึ้นไปดูข้างบนไหม
ขึ้นไม่ได้นะ ค่อยๆลงก่อน
ต้องให้ขึ้นทีละคนบอก
อ้าวมีน้องมีสตรอเบอรี่กินด้วยเหรอ
ค่อยๆลงก่อนนะค่อยไม่กล้านะ
อ้าว ที่ไหนอะมาจากที่ไหนอะ
เดี๋ยวมันจะหัก
ซื้อ
เขามีขายด้วยเหรอลูก
นี่ค่ะสวยงามมาก
อ๋อ
สวยงามเจ้ย เจ้ยเราอยากถ่ายรูปเจ้ย
โอ้ยน้ำมันหมูหอกเต็มหลังหนึ่ง
อ้าว
ดอกเดียว
อ่ะเดี๋ยวพี่เสือจะพา FC ขึ้นไปข้างบนนะฮะ
หนูก็ไม่นะ
ไม่ได้ไม่ได้
แอดมินจะขึ้นไปนะแอดมิน จะขึ้นไป
ไม่ได้เด็กขึ้นไม่ได้
เออนั่งตรงนี้แหละนั่งรอตรงนี้แหละ
โอ้วิวทุ่งนาสวยงามมากเลย
เออนั่งรอ
เขาทำนายังเป็นแบบการ
อุ้ย
ทำแบบโบราณอยู่นะดั้งเดิมนะฮะนั่นคือการเกี่ยวนะ FC นะ
แฟนนะทุกคน
นู่นนะ
ไม่มีแตนเรามีแต่ผึ้ง
ข้าวของเขาเนี่ยร้านนวดข้าวเขา
เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้
ไปเลยค่ะ
เพราะว่าเราไปทางนี้อ่ะมันจะล่ม
เราจะไป
เฮ้ย ภายในบ้านมีอะไรนะ
ไหน
ในป่านั่นนะ
ไหน
เนี่ย
เพื่อน
ไหนมืดตาดีจังวะ
บ้านลึกลับ
หืม
มีบ้านลึกลับด้วยนี่
นู่นนะเพื่อนเราอยู่ข้างล่างนะ
ไหน ไหนมืด
บ้านเก่านะไม่ใช่บ้านร้าง
เดียวเองอะ
โอ้
โอ้กี่ชั้นนะเนี่ย2 ชั้น
มาดูในช่องมันออกเสือพาไปอ่ะ
ไอ้นี่สงสัยมันอยู่บนเขาเปล่าแล้วก็ถมดินเอา
ตัวเล็กมากเลย
น่าจะถมครับตัวเนี้ย
เนอะ
ตัวนิดเดียว ถ้าอยากเห็นตัวเองตัวเล็กต้องมาดูช่องเสือพาไปกับมนโอมนะ
ตอนผมขึ้นไปมันลั่นอยู่นะไม้น่ะ
โอ้ถ้าพูดจะขึ้นมาพี่ลงก่อนนะ
ถ่ายกันไปนิ่งๆสองคนนู้น เดินไปก็8 นาทีพอดีนะคะ FC ปะ
โอเค เดี๋ยวเดินดูดอกไม้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวครบ8 นาทีแล้วเนี่ย อีก1 นาที ดูทุกคน มาดูลุงกับป้ามาแอบสวีทกันอยู่ตรงนี้นี่เอง
หน้าหนาวเดือนธันวานะครับ สตรอเบอรี่ก็
ปูต่อตาต่อแม่ต่อดัง
กำลังสวนนะครับสวนกำลัง ออกดอก
กำลังจัดสวนอยู่
กำลังออกดอก น่าจะช่วงเดือนธันวานะครับจะมีสตรอเบอรี่ให้ทานกันใครผ่านมาจังหวัดน่านนะครับแวะได้นะครับริมน่านนะครับ
แต่ออกละ
อันนี้ดอกอะไรครับดอกมิ้นท์ป่ะ
ดอกอะไรมืด
น่าจะแม่นนะผมว่า ต้องถามเขาเจ้าดิ
แต่ว่าดอกมิ้นท์เหมือนใบมิ้นท์เลย
แม่น
โอ้พึ่งมันตามออกมา มืดมาถืออย่างนี้มืดแล้วไปทายกลางๆผมเว้ย แล้วก็ไป